ค่ะวันนี้นะคะก็จะมาพาทำตู้อบต้นไม้นะคะ วันนี้ก็จะทำตู้อบต้นบอนสีกันนะคะ ก็มีนี่ค่ะอุปกรณ์ท่อ PVC 4 หุ่นนะคะ ปกติท่อนะคะ ก็จะยาว 4 เมตร อันนี้เดี๋ยวเราต้องตัดนะคะ แล้วก็จะมี 3 ทางนะคะ 3 ทาง 4 หุ่นเหมือนกันนะคะ ที่เป็น 3 ทาง 4 หุ่นข้อมุมนะคะ ใช้จำนวน 8 อันนะคะ แบบนี้ค่ะ 8 อัน แล้วก็เป็น 3 ทางธรรมดาค่ะ คือแบบนี้นะคะ เป็นรูปตัวทีแบบนี้ค่ะ ก็จะใช้ ทั้งหมด 6 อัน แล้วก็มีข้อต่องอแบบนี้นะคะ ใช้ทั้งหมด 2 อันค่ะ ข้อต่องอนะคะ แบบนี้ ค่ะ ตัวนี้ก็ แบบนี้นะคะ อันนี้เรามีสีเหลืองเราก็ใช้สีเหลืองนะคะ ใครมีสีฟ้าสีดำก็แล้วแต่ค่ะ ใช้ได้หมดเลย อันนี้จะเอาไว้ล็อกนะคะ ซึ่งล็อกพลาสติกนะคะ เข้ากับ ท่อ PVC นะ พลาสติกที่หุ้มของเรานะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันค่ะ นี่ก็เป็นอุปกรณ์สำหรับตู้อบต้นไม้ ก็จะมีท่อ PVC ที่ตัดแล้วนะคะ 100 เซน 2 เส้น 82 เซน 1 เส้น 60 เซน 2 เส้น 50 เซน 10 เส้น 18 เซน 2 เส้น 15.5 เซน 2 เส้น 5 เซนอีก 4 เส้น ก็นี่จะเป็นอุปกรณ์หลักๆ ก็จะมี ข้อต่อ 3 ทางธรรมดา 6 อัน ข้อต่อ 3 ทางแบบฉาก 8 อัน แล้วข้อต่องออีก 2 อัน อันนี้ก็จะเป็นครีมตัด แล้วก็ ตลับเมตร ปากกาเมจิกไว้สำหรับมาร์ก ก่อนตัดนะคะ แล้วก็เป็นแผ่นพลาสติก ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปประกอบกันนะคะ ค่ะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มประกอบกันนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นท่อนะคะ 100 เซนนะคะ เราก็มาใส่มุมนะคะ ตามนี้เลยค่ะ ค่ะ ตู้อบต้นไม้เราก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เราจะทำด้านบนนะคะ ให้เอียงลงมานะคะ เอียงมาแบบนี้ ถ้ามีน้ำตกลงมาใส่ผ้ายางของเราแผ่นพลาสติกของเราน้ำก็จะไหลเอียงลงมานะคะ จะต้องเป็นรูปนี้นะคะ แต่บางคนอาจจะทำเป็นรูปบ้านหรือรูปอะไรที่เราต้องการก็ได้นะคะ แต่ของครูจะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวก็ใส่แผ่นพลาสติกลงไปก็จะเป็นตู้อบแล้วนะคะ ค่ะทีนี้นะคะเราก็เตรียมต้นไม้นะคะบอนสีหรือว่าต้นไม้ที่เราอยากจะเอาเข้าไปในตู้อบนะคะ เราก็นำเข้าไปในตู้อบได้เลยค่ะ เปิดขึ้นมานะคะ ต้นไม้ของเรานะคะ ก็จะอยู่ในตู้อบอย่างนี้นะคะ มาทำกันนะคะ ตู้อบนะคะ สามารถทำเองได้นะคะ ง่ายๆ โดยใช้ ท่อ PVC ที่เราหาซื้อกันได้นะคะ แล้วก็ เป็นแผ่นพลาสติกค่ะ มีขายที่ร้านวัสดุก่อสร้างแล้วก็ร้านเครื่องเขียนนะคะ